คุณสุชีวะแสงเดือน คนไทยจะเลือกผู้นำจากการยืนเคารพธงชาติจริงหรือไม่คำตอบคือไม่ใช่
อืม
ไม่มีใครหรอกที่จะเลือกผู้นำจากท่าทางเพียงไม่กี่วินาที ให้มองทั้งนโยบายความสามารถประวัติการทำงานและความซื่อสัตย์ แต่การเคารพธงชาติเนี่ยมันเป็นการบอกว่าคนที่จะเสนอตัวมาเป็นผู้นำเนี่ยเขาต้องเข้าใจบทบาทที่ตัวเองมาขอโอกาสไหมล่ะ ในการแข่งขันกีฬาธงชาติและเพลงชาติคือสิ่งที่รวมคนคิดต่างให้อยู่จุดเดียวกัน เมื่อคนเป็นผู้นำต้องรับใช้ส่วนรวมไม่ใช่แค่ส่วนตนและตัวเองผู้นำจึงต้องมีหน้าที่เชิญสัญลักษณ์ หน้าที่เชิงสัญลักษณ์เพราะเขาขออำนาจในนามคนทั้งประเทศไม่ใช่ในนามตัวเองใช่ไหมล่ะ หากเรื่องพื้นฐานที่สุดแล้วมันยังสะดุดสังคมย่อมมีสิทธิ์ตั้งคำถามว่าเขาเคารพความรู้สึกร่วมของผู้คนหรือไม่เขาเข้าใจวัฒนธรรมของสังคมที่อยากนำหรือเปล่าภาพการเคารพธงชาติเป็นเพียงหน้าต่างบานเล็กๆที่เผยเห็นโลกทัศน์การเมืองทั้งใบ แน่นอนว่าคนไทยไม่ได้เลือกผู้นำเพราะท่าทางแต่เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าท่าทางที่แสดงออกย่อมสื่อถึงวิธีคิด และวิธีคิดมันบอกว่าใครคู่ควรกับอำนาจ ถ้ายังยืนกับชาติไม่ได้ก็อย่ามาขอให้ชาติยืนข้างคุณ
อันนี้จริงเลย
จริง
นะคือพวกด้อมส้มเนี่ยก็พยายามจะแถว่าแม่ นะทหารเนี่ยเขายังยืนเอามือไพล่หลังเลยอันนั้นเขาเรียกว่าท่าระเบียบพรรค
ถ้าพัก
นะท่าระเบียบพรรคตอนที่อยู่ในระหว่างที่ กำลังพลเตรียมธงชาติกันอยู่ยังไม่ได้ร้องเพลงชาติ
อืม
แต่ถ้าพอปุ๊บเนี่ย โปรดเตรียมเคารพธงชาติแล้วก็เพลงชาติขึ้นปุ๊บเขาก็ยืนท่าตรงถ้าใครใส่หมวกก็ตะเบะใครถือปืนถืออาวุธอยู่ก็ทำท่าเออเรียบอาวุธ
ค่ะ อืม
นะ
อืม
ไม่มีหรอกไปยืนเอามือไพล่หลังแล้วเคารพธงชาติเนี่ย ดูดูธนาธรสิเนี่ยเหมือนกันเลยดี
อ่าเป็นอย่างนี้
เอ็น เอมันเลย
อืมอืม
นะ
เป็นอย่างนี้
คือมันสะท้อนว่าคุณน่ะไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่อง
เธอรู้ไหม
ชาติ
ที่อเมริกานะเวลาเขาเคารพธงชาติเนี่ยเขาเอามือแตะที่อกซ้าย
อ่า
อังกฤษออสเตรเลียก็เช่นกันเออเวลาเคารพแบบแบบ
ก็เราดูฟุตบอลเราก็เห็น
อืมอืม
นะ คือทุกทุกประเทศเขาก็ภูมิใจในชาติตัวเองไม่ว่าชาติเล็กชาติใหญ่คุณดูนักมวยนักกีฬา
ไม่มีใครเขายืนไพล่หลังอย่างนี้หรอกเออ เพราะฉะนั้นจะบอกน้องๆบอกพี่ๆเพื่อนๆนะคะว่า เออใครที่แบบหลงส้มขนาดหนักเนี่ยดูเอาละกันดูเอาละกัน